สวัสดีครับ ก็ฟังข่าวตะกี้ ปรากฏว่า โครงการรถเก่าแลกรถใหม่ ยกเลิกไปซะอย่างนั้น เลื่อนไปก่อน เพราะว่าเขากลัวไปกระทบยอด Motor Expo นะครับ แต่ท่านใดที่ จะหาเงินไปดาวน์รถใหม่นะ มาขายผมได้ ผมยังไม่ยกเลิก ผมยังรับซื้อตลอด ทั้งปีนะครับ รถเก่ากี่ปีก็รับ 2-3 ปี 10 ปี 20 ปี 30 ปี เรายังรับอยู่นะ มาขายได้นะครับ ไม่ต้องรอโครงการรถเก่าแลกรถใหม่อะไรนะ มาขายได้เลย เอาเงินไปดาวน์รถใหม่กันนะครับ ผมไม่ซีเรียสเลยนะ ไม่ต้องมา เทิร์นรถผมก็ได้ จะเอาเงินหาเงินไปซื้อรถใหม่ มาขายผมได้เลยรถเก่าอ่ะนะครับ หรือจะมาดูรถของผมก็ได้ รถผมก็มีนะ ปี 20 19 18 กระบะอย่างเงี้ย มีอยู่4ประตูออโต้ มีหลายคันนะ ซื้อผมมันก็ประหยัดไปนะ 2-3 แสน 3-4 แสนนะ เนี่ย อย่างเช่นคันนี้ก็ขายอยู่ 499 ขายโคตรถูกนะครับ ไปซื้อในงานเท่าไหร่ ไปซื้อในงาน 900,000 กว่า รวมส่วนลด 800,000 กว่านะครับ ซื้อผมได้นะ อันนี้ออโต้ GPS ตัวท็อปนะ เขาไม่ได้ลดเยอะนะในงานอะหรือจะมีลดหรือเปล่าไม่รู้ เพราะว่าเขากำลังเปลี่ยนไปใช้ เปลี่ยน เขาจะเปลี่ยนโฉมอะเอาอีซูซุมาทำอะนะครับ แต่ได้ข่าวว่าอะไหล่ขาดนะ น่าจะรอรถนานเลยอะนะครับ ไม่เป็นไรก็จะซื้อรถใหม่ก็เอารถเก่ามาขายผมได้ ผมอยู่แถวกาญจนานะ เบอร์โทรขึ้นตามด้านล่างเลย 0612040946 นะครับ เดี๋ยวเย็นนี้จะไป Motor Expo นะจ๊ะ ไปถ่ายงานนะครับ ไปดูรถสวยๆหลายคันนะ ตามดูกันเลยนะ เดี๋ยวจะคงไม่ได้ไลฟ์หรอกนะครับ คงถ่ายแล้วอัพ ถ่ายแล้วอัพนะครับ ติดตามรอชมกันได้เลย รถเก่าใครจะไปขายไปดาวน์รถใหม่มาขายผมได้เลยนะครับ กี่คันก็รับนะครับ มาขายที่ละ 2-3 คันก็รับนะครับ รับหมด รับหมดนะครับ มาได้มาได้ไม่ต้องห่วงนะครับนะ หรือจะมาดูรถผมก็ได้ รถผมสวยๆเยอะนะ หลายคันนะครับ มาดูกันได้ มาดูกันได้ นะสวยเห็นไหม นะครับก็ขอให้ทุกคนโชคดีในการไปจองรถใหม่กันนะจ๊ะผมก็จะไปเย็นนี้ ถ้าเจอก็ทักทายกันได้นะครับ เดินถือมือถือถ่ายคลิปอะนะมีคนเดียวแหละ <laughs> เดินดุยดุยดุยอาจจะเย็นๆหน่อยอะค่ำๆหน่อย 6 โมงทุ่มหนึ่ง นะครับ มาได้มาได้เจอก็มาทักทาย นะครับ ใครไปก็ทักไลน์มาเจอกัน นะ รถคงเยอะอะไม่รู้จะไปจอดตรงไหนเหมือนกัน นะครับ แต่เนี่ยคันนี้ปี19เนี่ยเห็นไหมขายถูกขายอยู่เท่าไหร่เอง 520,000เลยมั้งนะมาดูกันได้ นะจ๊ะเจอกัน
สวัสดีครับ ช่วงนี้เพื่อนๆก็คงได้ยินข่าวโครงการรถเก่า แลกรถใหม่ รถแลกแจกแถมนะครับ ก็เขารับ 10-12 ปีนะสำหรับรถเก่า นะทางเรารับ ตั้งแต่ 2-3 ปีจนถึง 30 ปี นะครับคุณสามารถเอารถมาเทิร์นรถเราได้ รถเรามีตั้งแต่ปี 20 19 18 17 นะครับมีตั้งแต่ประมาณ 5,000 โล 10,000 โล 20,000 โลนะครับ อาจจะไม่ได้ใหม่แบบ 100 โลนะแต่เรามี 50 โล ราคาถูกกว่ารถใหม่ 300,000 นะครับ ไม่ต้องไปรอโครงการครับมาได้เลย รถเรา จัดไฟแนนซ์ได้เต็มฟรีดาวน์อย่างแท้จริง นะครับ เราขายรถเราขายเกือบทุกวัน นะครับเนี่ยเราจะมีเห็นไหมรถ ปี 20 ปี 19 เนี่ยรถปี 19 เห็นไหม รถปี 19 ไหม คาลิเบอร์ปี 19 นะครับ รถก็มีหลายหลากหลายนะครับ มีรถ C17 นี่ BM ปี 17 นะครับ รถเรามีหลากหลาย นะครับ แต่ปีใหม่ๆเรามีเยอะ ปีใหม่ๆเรามีเยอะ ปี 20 ปี 19 18 17 เรามีเยอะนะครับ รถที่จะเอามาเทิร์นได้หมด รถปีใหม่รถเก่า รถใหม่ ใช้มาปี 2 ปีเบื่อเอามาเทิร์นได้เลย รถเก่า 30 ปี นะครับเอามาเทิร์นได้เลยนี่เป็นปัญหานะครับ30 ปีเราก็รับ ปี30 ปีปีอะไรอะ ปีนี้ 2020 ใช่ไหม ปี 1980 เราก็รับนี่ซีวิโร่ผม 1991 92 นะครับรถ 30 ปี รถถึงรับถึงปี 90 เลย 90 89 88 87 รับ 85 82 รับหมดนะครับ ก็แล้วแต่ราคาคือแล้วแต่รุ่นนะ บางรุ่นอาจจะได้หลักหมื่น บางรุ่นที่เขาเล่นกันรถคลาสสิก เราก็ซื้อหลักแสนนะครับ เราไม่ได้ซื้อ 2-3 หมื่นนะ รถที่เป็น เขาเล่นกัน มีราคา เราก็ซื้อตามราคานะครับ เราไม่ได้กดราคา นะครับโฟกตงโฟกเต่าเงี้ย เราก็ซื้อ นะครับ ซื้อตามสภาพสวยเราก็สู้ นะ โครงการของรัฐเขา 10-12 ปี นะ ให้ไม่เกินแสนเงี้ย นะของเรารับหมดนะ รับจนถึง 30 ปีเลยเซฟิโร่เราก็รับเห็นไหมจอดอยู่เมื่อกี้นี่อันนี้ปี 17 นะครับ ปี 17 ขายอยู่โปรโมชั่น 999,000 บาท ถูกสุดในเว็บ รถเดิมไม่มีเฉี่ยวชนคันนี้ Fortuner นะครับ ไม่ต้องไปรอมาซื้อผมได้ รอเสียเวลา เดี๋ยว หยุดยาว 4 วัน 10 11 12 13 ธันวาใช่ไหม มาซื้อตอนนี้ทัน ไฟแนนซ์จากไฟแนนซ์ทันนะ 3 วัน 2-3 วันก็ได้รถแล้ว นี่ปี 19 ปี 20 เห็นไหม navara เราเนี่ยเห็นไหมกล้อง 360 นะครับ คันนี้โปร 999,000 บาท นะ มาได้ อันนี้อาจจะปี 13 14 นะครับ แต่รถใหม่เรามีนะ รถใหม่ปีใหม่ๆเรามีกระบะ มาดูได้ นะครับ เบอร์โทรตามด้านล่างเลย 0612040946 นะครับ ยินดีให้บริการ นะครับ มาดูกันได้ รถอยู่กาญจนาภิเษกตลิ่งชัน นะครับ โทรมาตามเบอร์นั้นเลย